สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทย เราเริ่มต้นกันที่ สื่อเวียดนามได้ตีข่าวใหญ่นะครับว่าทีมชาติไทยสร้างปรากฏการณ์ใหม่เอาชนะเกาหลีใต้สื่อใหญ่ของเวียดนามนะครับรายงานมาว่าโชคทวีพรหมรัตน์จะใช้ผู้เล่นU23 ปีชุดที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์เพื่อเอาชนะเกาหลีใต้มาเลเซียและเวียดนามในรายงานระบุว่าชุดU23 ปีของทีมชาติไทยมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จากชุดซีเกมทั้งบุคลากรและตัวผู้เล่นรวมแล้ว 14 คนหน้าใหม่ ทั้งผู้เล่นหลายคนที่เล่นอยู่ในยุโรปรวมถึงเปลี่ยนผู้นำทัพจากมาโน โพลกิ้งเป็นวรวุฒิศรีมาคะพ่วงด้วยโชคทวีพรหมรัตน์เข้ามาเป็นผู้ช่วยมือหนึ่ง ทางสื่อเวียดนามได้เปิดเผยว่าโชคทวีพรหมรัตน์ผู้ช่วยคนสำคัญของวรวุฒิศรีมาคะเตรียมใช้ผู้เล่นชุดU23 ปีที่เขาบอกว่าเก่งที่สุดในประวัติศาสตร์ที่วงการฟุตบอลไทยเคยมีมา โดยการวางเป้าหมายต้องเอาชนะทั้ง 3 นัดไม่ว่าจะเจอเกาหลีใต้หรือเวียดนามมาเลเซียเพื่อปูทางเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ ทางโชคทวีพรหมรัตน์ระบุว่าการเอาชนะเกาหลีใต้หรือว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้รวมถึงการพ่ายแพ้กับทีมชาติเวียดนามในรอบชิงชนะเลิศในศึกซีเกมนั้นเป็นเพียงแค่อุบัติเหตุเท่านั้น จึงไม่มีผลกระทบต่อสปิริตของผู้เล่นชาวไทยนั่นคือบทเรียนสำคัญก่อนที่จะพบกับเวียดนามอีกครั้งในศึก AFC U23 ปีเอเชียคัพ 2022 ในวันนี้ ซึ่งก็เป็นสื่อของเวียดนามนะครับ ก็เชิงประมาณว่า คล้ายๆแบบกดดันเรานะครับเป็นสงครามจิตวิทยา ความรู้สึกแฟนบอลอาเซียนและเวียดนามก่อนที่ทีมชาติไทยดวลกับทีมชาติเวียดนามบนเวทีเอเชีย คอมเมนต์ที่ 1 ไทยแลนด์ทีมนี้ไม่เหมือนกับทีมในซีเกมนะเวียดนามเจองานยากเสร็จแล้ว คอมเมนต์ต่อไปวันนี้เราจะได้รู้กันราชาแห่งอาเซียนที่แท้จริงแล้วเป็นใคร คอมเมนต์ต่อมารักษาความแข็งแกร่งของมาเลเซียต่อสู้ด้วยการเล่นที่ดีที่สุดและยุติธรรมของคุณเราจะสู้กับคู่แข่งของเราไทยหนึ่งในทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในอาเซียนเคารพทั้งหมดจากเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมา ถ้าไทยไม่ชนะเพราะพวกเขาใช้ทีม U17 คอมเมนต์ต่อไปเกาหลีใต้และไทยจะชนะในวันนี้ คอมเมนต์ต่อไปขอให้คืนนี้โชคดีกับทีมเวียดนามและมาเลเซียจะเล่นเกมรุกเพื่อชัยชนะและเวียดนามจะชนะไทยและเพื่อนมาเลกินกิมจิ จากแฟนบอลเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาโชคดีมาเลเซียเวียดนามและไทยแค่สนุกกับช่วงเวลาที่ทำให้ดีที่สุดด้วยความปรารถนาดีจากมาเลเซีย คอมเมนต์ต่อไปขอให้โชคดีทั้งสองทีมแน่นอนฉันเป็นคนไทยฉันต้องร่าเริงกับทีมไทย คอมเมนต์ต่อมาเจ้าทีมมาเลเซียพยายามเข้าไว้เวียดนามและไทยเสมอกับเกาหลีและทำให้พวกเขาตกรอบทัวร์นาเมนต์แมตช์จากเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาไทยพบกับเวียดนามอีกครั้งจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับจนถึงอาเซียนคัพจากแฟนบอลเวียดนาม คอมเมนต์ต่อไปเวียดนามคุณจะชนะขอให้โชคดีในค่ำคืนนี้ คอมเมนต์ต่อไป AFC U23 เหมือนกับ 4 เกมนั่นแหละ คอมเมนต์ต่อมาในทีมชุดใหญ่ผมว่าไทยดีกว่าเวียดนามนะแค่ความคิดเห็นของผม คอมเมนต์ต่อไปขอให้โชคดีกับ U23 ปีเวียดนามและมาเลเซียน่าสนับสนุน คอมเมนต์ต่อมาเวทีเอเชียเป็นการพิสูจน์ผู้เล่นที่ดีที่สุดทั้งสองทีมแพ้โดยไม่มีข้อแก้ตัวใดๆซีเกมคือการทดสอบทีม คอมเมนต์ต่อไปไทยเป็นทีมที่ดีตอนนี้พวกเขามีนักเตะต่างชาติอยู่แล้วภายในทีมมันจะเป็นแมตช์ที่ยากลำบากสำหรับเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาฉันคิดว่าไทยแลนด์จะนำทีมที่ดีที่สุดมาในครั้งนี้หวังว่าครั้งนี้ประเทศไทยจะพยายามอย่างเต็มที่นะ คอมเมนต์ต่อไป U23 ปีเวียดนามปะทะ U18 ปีไทย คอมเมนต์ต่อไปห้ามจอดรถบัสนะขอขอบคุณ คอมเมนต์ต่อมาเวียดนาม2ไทย0และคอมเมนต์สุดท้ายเป็นเรื่องยากสำหรับ U23 ปีมาเลเซียเมื่อพวกเขาต้องพบกับ U23 ปีของเกาหลีใต้ตั้งแต่ต้นเวียดนามจะคว้าชัยในวันเปิดสนามให้ได้เปรียบกันต่อไป นี่เป็นบางคอมเมนต์นะครับซึ่งเลือกมาในเพจของอาเซียนนะครับก็มีแฟนบอลเวียดนามแล้วก็ชาวอาเซียนมาคอมเมนต์กันนะครับ งานเข้าทัพช้างศึกทีมชาติไทย U23 ปีก่อนเจอกับเวียดนาม อีฟานนะครับ เจ็บถึงขั้นต้องถอนตัวนะฮะโค้ชโย่งตัดสินใจส่งชื่อปุรเชษฐ์เข้าแทน ทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดU23 ปีภายใต้การนำทัพของโค้ชโย่งวรุศรีมะคะที่กำลังประเดิมสนามเกมแรก U23 ปีชิงแชมป์เอเชีย พบกับทีมชาติเวียดนามชุดซีเกมในวันที่ 2 มิถุนายนนี้งานเข้าซะแล้วนะครับเมื่อแข้งเชิงรับที่เป็นตัวหลักในการแข่งขันฟุตบอลชายซีเกมที่ผ่านมาอย่างอีฟานดอเลาะได้รับบาดเจ็บกระทั่งต้องถอนตัวออกจากทีมชาติอย่างกระทันหันไปแล้ว ก่อนที่โค้ชโย่งจะตัดสินใจเรียกปุรเชษฐ์ทอดสนิทเข้าสู่ทีมแทน โดยอีฟานดอเลาะนะครับมีปัญหาอาการบาดเจ็บบริเวณกล้ามเนื้อแฮมสตริงขาขวาในระหว่างการแข่งขันกีฬาซีเกมนัดชิงชนะเลิศแม้ว่าจะได้รับการรักษาฟื้นฟูต่อเนื่องและผลการสแกนอัลตราซาวด์ก็ไม่พบอาการบาดเจ็บรุนแรงแต่จากการประเมินของทีมแพทย์ระหว่างการฝึกซ้อมที่อุซเบกิสถานและการทดสอบความฟิตพบว่าอิฟราน ต้องการเวลาในการฟื้นฟูสภาพอีกระยะหนึ่งเนื่องจากเมื่อวิเคราะห์ข้อมูลจาก GPS ค่าอัตราการเต้นของหัวใจและการวิ่งด้วยความเร็วยังไม่สามารถทำได้ในระดับเดิมร่วมกับมีอาการตึงของตัวกล้ามเนื้อแฮมสตริงมากขึ้นหลังจากการฝึกซ้อม ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวนักกีฬาและผู้ฝึกสอนสตาฟโค้ชและทีมแพทย์ได้ลงความคิดเห็นร่วมกันให้พักฟื้นฟูร่างกายต่อเนื่องอย่างเต็มที่เพื่อลดความเสี่ยงในการบาดเจ็บซ้ำหรือบาดเจ็บรุนแรงมากขึ้นโดยพร้อมให้กลับลงเล่นอีกครั้งกับต้นสังกัดและทีมชาติไทยอย่างปลอดภัย โดยได้ส่งรายชื่อปุรเชษฐ์ ทอดสนิท ที่ร่วมฝึกซ้อมกับทีมต่อเนื่องเป็น 23 คนสุดท้ายเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลU23 ปีชิงแชมป์เอเชียต่อไปนะครับ เวียดนามตีข่าวใหญ่ทึ่งแบ็กทีมชาติไทยเล่นร่วม2แข้งท็อปพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สื่อของเวียดนามนะครับก็รายงานข่าวใหญ่ U23 ปีเวียดนามกำลังจะเผชิญหน้ากับเพื่อนร่วมรุ่นฮาแลนด์โอเดนการ์ด ในรายงานระบุว่า ทีมชาติไทยชุดU23 ปีที่กำลังจะลงทำการแข่งขันในศึก AFC U23 ปีเอเชียคัพ 2022 รอบสุดท้ายที่ประเทศอุซเบกิสถานซึ่งมีคิวประเดิมนัดแรกพบกับ U23 ปีของเวียดนาม โดยมีผู้เล่นคุณภาพสูงที่มีชื่อว่านิโคลัส มิเคลสันนักเตะที่ผ่านการเล่นให้กับทีมชาตินอร์เวย์ชุด U16 U17 U18 U19 U20 และ U21 มาแล้ว เขาเล่นร่วมกับเออร์ลิง บลาส ฮาแลนด์กองหน้าระดับท็อปของพรีเมียร์ลีก ที่เพิ่งจะย้ายไปร่วมทีมแชมป์ลีกสูงสุดของอังกฤษอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ รวมไปถึงมาร์ติน โอเดการ์ดกองกลางชื่อดังของสโมสรอาร์เซนอลที่เคยเป็นเยาวชนของทีมยักษ์ใหญ่ในศึกลาลีกาสเปนกับเรอัลมาดริด ซึ่งนั่นทำให้สื่อเวียดนามถึงกับทึ่งกันเลยทีเดียวว่าทีมชาติไทยมีผู้เล่นคุณภาพสูงเช่นนี้ได้อย่างไรกัน ทำให้เวียดนามอาจจะต้องพบกับงานที่ยากลำบากมากยิ่งขึ้นเพราะนิโคลัส มิเคลสันเป็นผู้เล่นที่มีเกมรับที่ค่อนข้างแข็งแกร่งและมีการเล่นเกมรุกที่ดุดันอีกด้วย นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 2 มิถุนายน วันนี้ห้ามพลาดด้วยการนะครับทีมชาติไทยของเราชุดU23 ปีพบกับทีมชาติเวียดนามแข่งขันกันตามเวลาประเทศไทยคือ 4 ทุ่มตรงนะครับที่นี่ช่องไทยฟุตบอลนิวมีไฮไลท์